ประเด็นที่จะมาประชุมก็จะเป็นเรื่องของการตรวจประเมินมาตรฐาน GPP ขย2นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการต่ออายุใบอนุญาตด้านยาเพื่อใช้ในปีพ.ศ. 2567 นะคะ โดยผ่านระบบ e-submission ด้านยาของ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณาขายยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งเราอาจจะยังไม่เคยคุยเรื่องการโฆษณาขายยากับขย2นะคะ วันนี้ก็จะได้รู้ว่า มีแนวทางอย่างไรที่จะโฆษณาได้หรือไม่ จะโฆษณาอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ กลุ่มเป้าหมายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ประกอบการร้านยาขย2ที่ อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้มาทั้งหมด 19 ร้านด้วยกันนะคะเภสัชกรหญิงพรพิมลภูวัฒนานนท์นะคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้กล่าวเปิดงาน แล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ตามที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนาะได้เป็นผู้ที่มี จะต้องควบคุมกำกับดูแลนะคะการบังคับใช้กฎหมายให้ถูกต้องตามพรบยานะคะก็ต้องการให้ผู้ประกอบการร้านขายยาเนี่ยและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายยาซึ่งเราก็มีการประชุมกันเรื่อยๆนะคะเมื่อต้นปีก็มีครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานก็เป็นการประชุมกับขย.1ขย.1แล้ววันนี้ก็แยกเป็นขย.2ซึ่งเดี๋ยวปีหน้านี่เราจะอาจจะรวมกันแล้วค่ะเพราะว่าจะได้ดู รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็จะได้มาเจอกันด้วยนะคะเมื่อวานก็จะเป็นรุ่นใหม่ซะเยอะเพราะว่ามีเภสัชที่เปิดร้านยาเองก็มีนะคะปีนี้นี่เภสัชเปิดร้านยาเองเยอะเลยค่ะนับตั้งแต่ต้นปีมาเป็น10ร้านเลยเหมือนกัน ก็ <coughs> แต่ส่วนร้านเก่าๆเนี่ยก็จะมีบางร้านที่จ้างเภสัชมาละขย.1ด้วยความที่บางโดนทางด้านกฎหมายที่มีความเข้มงวดขึ้นนะคะเราก็ไม่ค่อยห่วง เรื่องการโฆษณาขายยาเพราะว่าเราก็ไม่ได้มี อินเทอร์เน็ตไม่ได้มี Facebook ไม่ได้มีเว็บไซต์อะไรอะค่ะแต่ตอนหลังเนี่ยความที่เรามีตรงเนี้ยเราก็โฆษณาของเราเองอะแม้กระทั่งตอนนี้อย่าง Facebook เราจะไปไหนอะไรเราก็โฆษณาอันนี้ก็อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเรื่องการโฆษณาเนี่ยมัน โฆษณาได้ง่ายขึ้น แต่ว่าเราก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เพราะว่าอย่างขย.1เองนะคะหรือว่าขายยาสัตว์เนี่ยตอนนี้ปรากฏว่าโดนอย.อ่ะคืออย.ก็จะมีหน่วยเลยค่ะหน่วยตรวจสอบโฆษณา แล้วก็พอตรวจสอบเนี่ย ปรากฏว่าเขาส่งมาที่จังหวัดนะคะ ส่งมาที่จังหวัดโดยที่จังหวัดยังรู้ช้ากว่าอย.ค่ะส่งมาว่าเนี่ยมีร้านนี้นะโฆษณาผิดกฎหมาย นะคะแล้วก็มีข้อความมีอะไรแจ้งเรามาเลยแล้วการ ตามกฎหมายการเปรียบเทียบปรับการโฆษณายาเนี่ย มันมีโทษที่มันแรงมากนะคะค่าปรับครั้งแรก 50,000 บาท ครั้งที่สองนี่ใช่ไหม100,000หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะก็โดนไปแล้วนะคะที่ผ่านมาโดยเรามันเป็นขย.1ขย.1ตอนนี้มี74ล้านขย.2จากที่ตัวเองมาทำงานใหม่ๆ30กว่าล้านมั้งเนาะใช่ไหมคะพวกเรา <laughs> ตอนนี้ก็จะเหลือ19ล้านนะคะซึ่งมันก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะที่จะต้องมาให้เราปฏิบัติที่เรียกว่าเกณฑ์ GPP ซึ่งตอนแรกเราก็จะบังคับใช้ในขย.1ซะมากกว่าตอนนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นส่วนของขย.2ที่จะต้องผ่านตามเกณฑ์ GPP 3ล้านเห็นที่น้องเขารายงานมาที่แบบพอจะเข้าตามหลักเกณฑ์ที่ทางเรื่องด้านสถานที่ด้าน การปฏิบัติข้าวของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหมือนกันนะให้ผ่านทางตามเกณฑ์ GPP แต่ลึกๆก็คือมันจะมียาที่เราขายที่มันเกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดอะค่ะเราอาจจะต้องเข้าใจว่าเรายาที่มันเกินก่อนเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันลดลงกว่านี้หรือว่าใครที่สามารถปรับตัวเป็นขย.1ได้เป็นขายยาแผนปัจจุบันได้เนี่ยก็อยากให้ ปรับเปลี่ยนตรงนั้นไปเพื่อเรื่องของกฎหมายที่เราจะต้องทางราชการ มีความจำเป็นที่จะต้องมาบังคับใช้ตรงนี้นะคะใจนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายเนาะก็สอบถามได้นะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความปลอดภัยจากการใช้ยาค่ะ
หมวดอุปกรณ์นะรวมถึงวิธีปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชน ซึ่งผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการในร้านยาแห่งนั้นนะคะจะต้องดำเนินการนะคะต้องดำเนินการตามประกาศนี้ในสถานที่ขายยาของเราเองนะคะก็คือสถานที่ขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษตามกฎหมายยาซึ่งออกในปีพ.ศ. 2564 และบังคับใช้เลยในปี 2565 เนาะปี 2565 เพื่อต่ออายุในปี 2566 ซึ่งเราก็ได้ให้ทุกท่านดำเนินการละนะคะ พอปลายปี 66 ซึ่งจะต่ออายุใบอนุญาตเพื่อใช้ในปี 67 เนี่ยทุกร้านจะต้องผ่านตัวเกณฑ์มาตรฐานอันนี้นะคะ ว่ากันไปทีละหมวดเลยนะคะเพราะเราจะมีตั้งแต่หมวดสถานที่เนาะหมวดบุคลากรนะคะแล้วก็หมวดวิธีการปฏิบัติที่ดีถูกไหมคะ หมวดสถานที่ตัวแดงมาเลย critical defect critical defect มาเลยแปลว่าอะไรคะนี้แปลว่าต้องผ่านนะคะหมวดนี้ข้อนี้จะต้องผ่านถึงจะผ่านนะคะถ้าข้ออื่นผ่านหมดเลยแต่ข้อนี้ตก ก็ถือว่าไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นไอ้ที่มีตัวแดง critical defect ไว้เนี่ยแปลว่าจำเป็นต้องผ่านนะคะอันนี้คือจำเป็นต้องผ่านเนาะ หมวดที่1สถานที่นะคะข้อแรกของเรื่องสถานที่คือเรื่องอะไร เรื่องพื้นที่ค่ะเนาะ เขาบอกร้านยาของเราเนี่ยต้องมีพื้นที่ขายพื้นที่ให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้ยาติดต่อกันขนาดไม่น้อยกว่า8ตารางเมตร ทุกท่านติ๊กตอกติ๊กตอกในพื้นที่ของตนเองก่อนนะคะมีภาพร้านเราอยู่ในหัวแล้วนะคะคิดว่าร้านเราผ่านไหมในพื้นที่ขายให้คำปรึกษาเนาะเกิน8ตารางเมตรไหม 4ตังเรื่องตรวจประเมินนะคะแต่เราจำเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปดูข้างหลังด้วยว่าอุณหภูมิได้ไหมหรือวางยาบนเชลฟ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ต้องตรวจเพิ่มเนาะนะคะถ้าร้านไหนมีคลังอยู่ข้างหลังนะคะต้องแจ้งทิพย์ด้วยเดี๋ยวตอนที่ทิพย์ไปตรวจประเมินก็จะได้ไปดูมาตรฐานอันนั้นด้วยนะคะแต่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ข้อ2บอกกรณีที่มีพื้นที่เก็บสำรองยาที่ทิพย์พูดไปเมื่อกี้เนาะก็ต้องมีพื้นที่เพียงพอนะคะจัดวางเป็นระเบียบเหมาะสมไม่วางยาสัมผัสกับพื้นโดยตรงอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของการเก็บยาที่ดีเนาะเราจะไม่วางให้มันสัมผัสกับพื้นนะคะสำคัญสำหรับประเทศในเขตร้อนอย่างเราเลยนะคะยุโรปต่างประเทศอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนอุณหภูมิเนาะแต่ทางโซนเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ว่าต้องมีการถ่ายเทอากาศที่ดีนะคะ ควบคุมอุณหภูมิให้ได้ไม่เกิน30องศาเซลเซียสอันนี้สำคัญสำหรับบ้านเราเนาะ การคัดเลือกยาสำคัญยังไงนะคะรายการยาทุกอันที่เข้าสู่ร้านยาเรานะคะเราต้องทำบัญชีซื้อนะคะนี่สำคัญมากเลยเน้นย้ำนะคะในปีหน้าที่เราจะตรวจร้านเนี่ยค่ะจะขอดูบัญชีซื้อยาทุกร้านนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในจังหวัดอุตรดิตถ์เราเนี่ยมีเรื่องยากลุ่มเสี่ยงเข้ามาเยอะมากยากลุ่มเสี่ยงคืออะไรยากลุ่มเสี่ยงก็คือยาที่ตอนนี้มีวัยรุ่นเอาไปใช้ในทางที่ผิด นะคะเราก็เลยจะขึ้นทะเบียนของเราเองเนี่ยในจังหวัดอุตรดิตถ์เองว่าอ๋ออันเนี้ยคือยากลุ่มเสี่ยงนะคะก็จะมีหลายตัวเลยเหมือนกันนะคะยาธรรมาดอลยาน้ำแก้ไอ ยาลดน้ำมูกเด็กอะไรกลุ่มนี้ที่เขาเอาไปผสมกับ พวกสารเสพติดอะค่ะอย่างเช่นตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของยากลุ่มนี้ผสมในน้ำกระท่อมเป็น4 คูณ 100อะไรในทางภาคใต้อะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่ทางภาคใต้แล้วค่ะมันขึ้นเหนือมาหาเราแล้วด้วยนะคะคือซึ่งวัยรุ่นบ้านเราเองนี่แหละที่มีการใช้แบบนี้ แล้วสิ่งนี้สะท้อนมาได้ยังไงมาจากทางโรงเรียนเลยค่ะคุณครูประจำชั้นคุณครูปกครองของโรงเรียนไม่โอเคเพราะเด็กเขาใช้ให้คุณครูเห็นในโรงเรียนและก็เกิดอาการทางร่างกาย ก็ สัมภาษณ์เด็กสอบสวนเด็กว่าเอามาจากไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วร้านยาเราเนี่ยค่ะเป็นเป้านิ่งเลย เป้านิ่งที่เด็กเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันกำลังมึนๆหรือเปล่าตอนพูดว่าเอายามาจากไหนร้านยานู่นนั่นนี่ เอ่ยชื่อเลยนะคะคุณครูก็ record ทำเรื่องแจ้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะเยาวชนจังหวัดเราเนี่ยไม่ได้นะมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับร้านขายยาลงไปดูหน่อยช่วยไปดูหน่อยว่ามันจริงไหมมันมาจากทางนี้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่เราอ่ะจะต้อง มาดูแลร้านยาเราทีนี้เราบางทีเราก็รู้ว่าเอ๊ะเราก็คิดว่าร้านยาเราอ่ะมีคุณภาพมาตรฐานที่ดีนะทำอะไรเงี้ยยาเหล่านั้นมันอาจจะมาจากได้หลายทิศทางเงี้ยค่ะการทำบัญชีซื้อยาจะเป็นสิ่งที่ช่วยเรานะคะว่ายาเหล่านี้เราไม่เคยเอาเข้ามาในร้านเลยตามบัญชีเราไม่เคยมีเลยอย่างเงี้ยค่ะเรามันก็จะแบบเป็นตัวช่วยเราได้นะคะว่ามันไม่ได้มาจากร้านขายยานะอาจจะมาจากใต้ดินมาจากออนไลน์มาจากทางเถื่อนไหนก็ไม่รู้แหละแต่ทางทิพย์กับน้องพลอยก็อาจจะต้องไปช่วยกับตำรวจในการไปดูแล ยาที่มันเข้ามาแบบผิดๆแบบนั้นนะคะนี้ในร้านยาของเราเองอะค่ะหนึ่งเราก็เลือกยาจากบริษัทจากร้านยาหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่มันได้ขึ้นทะเบียนยาถูกไหมคะเข้าร้านของเรามาแล้วทำไงทำบัญชีไว้ค่ะว่าเรามีอะไรมาจากบริษัทไหนเมื่อไหร่สิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยเวลาที่มันเกิดเหตุสมมติว่าตัววัยรุ่นโทษเราละเอามาจากร้านเราอ๋อและแน่นอนพอมีเรื่องแบบนี้มาจากทางจังหวัดอะค่ะทิพย์จำเป็นที่จะต้องลงไปแต่ไม่ใช่ทิพย์กับน้องพลอยลงไปแค่2คนนะคะโอ้จะมีทั้งศูนย์ยาเสพติดจังหวัดตำรวจลงไปหมดเพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงมันเป็นเรื่องของเยาวชนที่ยอมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นไปหมู่คณะเลยค่ะพอนี้ณหน้างานเจออะไรก็ต้องว่ากันไปเลยอะค่ะ อันนี้เราก็เลยต้องแจ้งข่าวกันไว้เนาะว่ามันมีอย่างนี้จริงๆในจังหวัดเราแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
แล้ว
ค่ะ
คือว่ายาน้ำแดงอะนะ
แพลตฟอร์ม
ค่ะ
ที่ขายใน Shopee นะ
อ่าค่ะ
แล้วผมก็ดูแล้วว่ามันไม่มีสูตรตัวยาอะไรเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาจะเอาไปผสมกับซีไทซีนหนึ่งแล้วนะ
อ่าค่ะใช่ใช่
น้ำแดง
ถูกค่ะ
และเทคโน
ค่ะ
และน้ำกระท่อม
ใช่ <laughs> ครบเลยฮะ
คือผมคิดว่า
ค่ะ
มาจากน้ำกระท่อม
อ๋อที่มันไม่ได้ขึ้นทะเบียนใช่ไหมคะน้ำกระท่อมไม่มีกฎหมายควบคุมเออ
ถ้า ใช่คือว่าถ้าไม่มีน้ำกระท่อมนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเอาสามส่วนนี้ผสมนะ
อ่าฮะ
ผมว่ามันยังเมาช้ากว่า
เมาเช้ากว่าถ้าไม่มีน้ำกระท่อม <laughs> เออค่ะใช่เพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่ทราบก็คือมันมีตัวน้ำกระท่อมซึ่งเอามาผสมเนาะอันนี้นี่แชร์กันนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อก็คือน้ำกระท่อมเนี่ยพอดีว่าถ้าเป็นตัวคือกระท่อมเนี่ยไม่ได้อยู่ในความดูแลของอย.เนาะไม่ได้อยู่กระทรวงสาธารณสุขนี้ดีกว่าว่ากันที่กระทรวงเลยตอนแรกมันมี3กใช่ไหมมันมีกัญชากัญชงกระท่อม3กเนี่ยมากัญชากัญชงเนี่ยตอนแรกอ่ะอยู่กับทางอย.นะเพราะว่าตอนแรกเขาเป็นพืชเสพติดถูกไหมคะ
เมาเช้ากว่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
จะปลูกจะอะไรเนี่ยก็ต้องมาขออนุญาตก่อนเพราะเขาถือว่าเป็นพืชเสพติดเพราะฉะนั้นพรบยาเสพติดก็ต้องดูแลซึ่งตอนนั้นอ่ะที่มันยังอยู่ในยาเสพติดอ่ะที่ก็เป็นคนดูแลพรบนี้แหละนะคะก็จะต้องมาขออนุญาตกันนี้พอตอนหลังมีการปลดล็อก2สิ่งนี้จากยาเสพติดถูกไหมคะ มีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเขาเป็นสมุนไพรควบคุมมันก็เลยย้ายไปใช้กฎหมายของกรมการแพทย์แผนไทยไม่ได้อยู่ในพรบยาเสพติดอีกต่อไปก็คืออย.ก็เลยไม่ได้ดูแล part ของกัญชากัญชงก็เลยผ่านไปอยู่ที่แพทย์แผนไทยแต่ถ้าใครจะขายช่อดอกกัญชาเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องมาติดต่อขอใบอนุญาตจากแพทย์แผนไทยแต่กิ่งก้านใบรากลำต้นนะคะยกเว้นช่อดอกนะของกัญชาเนี่ยสามารถขายได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะคะอันนั้นคือกฎหมายของทางเราของกระทรวงสาธารณสุข แต่กระท่อมเป็นอีกกรหนึ่งที่แยกออกไป กระท่อมใครดูแล บอกว่าพรบที่ดูแลกระท่อมดันไปอยู่ในกระทรวงยุติธรรมค่ะ คนละกระทรวงกับสาธารณสุขละนี้กระทรวงยุติธรรมเขาดำเนินการไงกับกระท่อมเขาบอกว่าปลูกกระท่อมได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต เขามาควบแล้วอ้าวแล้วจะควบคุมกระท่อมตรงไหนอ่ะเนี้ยเพราะว่าอย่างกัญชากัญชงก็คือต้องมาขออนุญาตเนาะตอนแรกอะค่ะจะปลูกก็ต้องขออนุญาตเพราะมันเป็นยาเสพติดแต่พอมันหลุดไปเป็นสมุนไพรควบคุมเขาก็ไปคุมเรื่องการขายอย่างเดียว
แล้วแบบนี้
ปรากฏว่าพอกระท่อมหลุดปลูกได้ ปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตพวกเราก็ตกใจกันใหญ่เลยอ้าวตายแล้วเราจะไปคุมตรงไหนเขาบอกไปคุมที่การขาย
แล้วก็
ทีนี้ขายนะคะขายเสร็จปุ๊บขายเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเป็นใบอ่ะขายได้โดยไม่ผิด เป็นใบนะคะยังเห็นเป็นใบกระท่อมอยู่เนี่ยขายได้โดยไม่ผิดแต่ถ้าเป็นการขายโดยการแปรรูปบดผงอะไรที่มันเห็นใบไม่ได้แล้วหรือเอาไปทำผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มต้องขออนุญาต กับใครอันเนี้ยกระทรวงยุติธรรมดูแลไหม ไม่ได้ดูแลแล้วมันกลายมาเป็นกระทรวงสาธารณสุขดูแลต่อในห้วงเวลาที่เขาจะมาขออนุญาตทำเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์อาหารอะไรเงี้ยแต่มันดันมีช่องโหว่ ช่องโหว่ตรงไหนตรงที่น้ำกระท่อมอย่างที่เราว่าค่ะ ต้ม มัดถุง ไม่ได้อยู่ในภาชนะปิดสนิทอะเหมือนแบบทำเพื่อขายตรงกับผู้บริโภคเหมือนเราทอดกล้วยแขกขายให้กับคนที่มาซื้ออันเนี้ยไม่ได้มีมาตรฐานที่จะต้องมาขออนุญาตอย. มัน